Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆ คัดสวยๆ ไปอีกคู่หนึ่งนะครับ พนัสตราดก๋อยง่อนนะครับ หางสั้นตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวดำอีกตัวเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ คัดสวยเลยนะครับ คัดสวยเลยนะครับ โครงสร้างดีแน่นอน สีสายนะครับ สีดูนะครับ สร้อยหลังกำลังออกนะครับ ตัวผู้สีดูแล้วนะครับ เป็นสร้อยสีดูออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆ เลยนะครับ สมบูรณ์นะครับ พร้อมเดินทาง ติดต่อแอดไลน์เลยนะครับ คู่นี้สวยมากนะครับ ผู้เมียนะครับ คอกเดียวกัน FC ท่านไหนสนใจนะครับ จัดได้เลย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ